ดีกันเนาะ แพ็คคู่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้เจมม่วนหลายมื้อนี้ มาคนเดียวก็ม่วนอยู่ผู้เดียวเนาะ โอ้ย <laughs> ยิ่งยากหลาย ม่วนอยู่ผู้เดียวเลยคันว่าก็พ่อบ้านแฮงสิคักเลยมื้อนี้ หาอยู่ผู้เดียวก็ หาสะแหน่เนาะจ้ะ เอ้ยม่วนหลายพ่อแม่พี่น้องแดงขับถีบอยู่ เอ้ยพ่อแม่พี่น้องมึงเอาหาไปหามามาคักมาจังแท้บัด คือจังแท้ คุณน่ะ ปานปลูกไว้เลี้ยนหลาบสาบอยู่พี่กะ มึงเอามึงเอามึงเอา สามดอกสามดอกอยู่นี่ก็สามดอกพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่ก็สามผลแนบไปตรงผลก็มีอีกเอ้ย โอ้ยม่วนหลายม่วนหลายพ่อแม่พี่น้อง ม่วนอยู่ผู้เดียวเด้อมื้อนี้พ่อแม่น่ะนี่ นี่ก็สามดอกสามดอก แนบไปตะปุ่นอีกเห็นอีกดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องตุ้มตุ้มโอ้ยห่มนี่มาจังเถอะเอ้ยเต็มตาแท้แม่น่ะมื้อนี้ เต็มตาแท้พี่ดอกหนึ่ง เอ้ย โอ้ยอลังการเลยพ่อแม่พี่น้องห่มนี่ เบ้ย เกือบเป็นชิปเนาะ ตาเฮาก็เกือบเต็มแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยสุดยอดเลยมาผู้เดียว เห็นแบบนี้ก็ โอ้ย คัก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  มาสวยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาสวยๆ จะดอกใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยดอกนี้มาปวดมาผมเสีย ใหญ่แฮง โอ้ย ออกบ่ได้ก็ได้หรอกเนาะ เป็นเกี่ยงอยู่ดิ เอ้ย เอ๊ะมันแห้งพ่อแม่พี่น้อง เออ เฮ้ยจังไดจังมันคักแต่มันนี่ ออกบ้านถึงยามบ่2 โมงเช้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพ้อกับแม่นางอีกเนาะจ้าในเสาร์ที่21 กรกฎาคม 66เนาะจ้า มื้อนี้เปลี่ยนพิกัดใหม่เด้อเข้าป่าหาเห็ดเฮาก็ได้ มาทางบ้านหนองแปกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลนี่เนาะจ้า ไปทางบ้านหนองเม็กก็ขึ้นฮอดบ้านหนองแปก เลยมื้อนี้เลยเบิ่งไปทางผีเบิ่งว่า มันสิมานบ่เนาะ ตามแม่นามาเลยว่ามื้อนี้ สิมานคือไปทางขุนบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เก็บเห็ดก็ได้มาตามมาเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง กำลังว่าอัน ก็มีแต่ห้อยหดสิเหลือเพิ่นบ่เนาะก็เหลืออยู่ได้หรอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาน่ะ <laughs> กำลังสิบาน นี่ สิมานอยู่ตัวล่ะเนาะ มาผู้เดียวอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ คือมาโกนพี่แพ็คคู่พ่อแม่พี่น้อง ดอกงามๆเลย ก็ย้อนห้อยเขาเจ้าเคลียร์คักมาสวยๆคิดว่าสิบ่เหลือก็ยังๆอยู่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่เหลือเพิ่นดอกว่ะใครแน่เหลือให้จบเตี๋ยเนาะ เดินไปเรื่อยๆมาจน2 โมงพ่อแม่พี่น้องค่ะสิ รับหลานหับหลานไปโรงเรียนเนาะจ้ะ ไปส่งนักเรียนค่ะสิมาหอดป่าจน2 โมงพ่อแม่พี่น้องห้อยรถเพิ่นร้ายคักขนาด แค่แน่เพิ่นเหลือไว้เฮ็ดกำลังสิออกบ่พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดจัง เฮ็ดขาวดิน <laughs> คือตูมงามแต่นึกว่าแต่เฮ็ดไข่เนาะเทิงผลบ่มีบ่น่ะ หาเอาแต่ดอกผลดอกอันนี้จังสีไข่อยู่เนาะได้เก็บนำกันผู้มาก่อนมารุ่นก็ได้ นี่เกี่ยวต้นดอกหน่อยมันเบิดเนาะ นี่ สวยๆคือเก่า ดอกนึงสิ ใบไม้ปกเพิ่นอยู่พี่ <laughs> งามคักขนาดพ่อแม่พี่น้อง ลงซัดดิปับบาดเดียว โอ้ยข้างกันนี่ดอกใหญ่เกือบบ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง ใบไม้ปกเพิ่นหลายเบ้ย ที่งามคักงามแน่แต่ดอกนี่ป๊าด เรือไว้นี่เนาะ เป็นจังได เขาคอยเจาะคอยอันเนี้ยเนาะเพิ่นหาหลายคนเพิ่นช่วงกันบ่จักบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องจังเหลือ บ่แม่นเห็ดกอเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็ดแดงบางเนาะบางทีดอกน้อยๆเพิ่นบ่แม่นกำลังสิขึ้นอีกแล้วนี่ อยู่พุ่นกระดอกหน่อยๆดอกนึงอีกเนาะ ฝนเจ้าตกสะเด็ดหนามนี่คิดว่าสิออกหัก เฮ็ดแดงบางเนาะเฮ็ดหมากเขาเอิ้น เลาะไปเลาะไปน้ำหมองไรเป็นดินทรายเนาะ เฮ็ดนี่มันเป็นเฮ็ดบางๆเฮ็ดเนื้ออ่อน แต่พอแต่แม่เฮากินเฮ็ดอันนี้ละกับเฮ็ดขาวดินแซ่บคักขนาดเพิ่นว่าได้ เฮ็ดผึ่งก็กินแต่เฮ็ดผึ่งแดงๆดอกผึ่งแดงเนาะ เฮ็ดผึ่งขาวผึ่งดำคือคู่มือนี่ เพิ่นบ่ฮู้กินดอกเด้อแต่ แม่น่ะน้อยๆเดี๋ยวนี้กินเบิดสู่เฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง กินดอกเบิ่งที่คู่มือนี่ บ่ย่านพ่อเม็ดทดลอง นี่สิอันนี้ ทดลองไป กินไปอันนี้ไปเนาะ กินไปนำฟังไปนำโอ้เป็นดอกนึง หมอเพิ่นก็เก่งแน่คันเป็นหยังคันบ่ เกินความสามารถก็เอาไว้ได้เนาะคันเป็นหยังนี่เฮ็ดอันนี้นะบ่มีเบื่อพ่อแม่พี่น้องนี่เฮ็ดนี่ ดอกก็งามคือกัน ไฟไหม้หลายขี้ดินเต็มหัวเลย <laughs> กำลังเฮ็ดเผิงเนาะจ้ะเฮ็ดเผิงขาลายเบ้ยขาเพิ่น ตีนเพิ่น <laughs> โกงคงหนงเลยพ่อแม่พี่น้อง กำลังสิบาท งามอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ยังมีลุ้นยังมีลุ้น นี่ข้างกันดอกหนึ่ง นี่กาบใหม่พี่พ่อแม่พี่น้อง แดนแปดคือเก่า งามคือเก่าพ่อแม่พี่น้องดอกตุ่มๆเนาะ ดอกก็จะเป็นดีอยู่ในคัก พุ่นน่ะใบใหม่ เป็นหลังบานเนาะพุ่นน่ะ ใบใหม่ก็มีเจ้าของเพิ่นก็มี <laughs> กินตีน นอนกินตีนพร้อมเนาะจ้ะ มันยังใส่ได้อยู่ โอ้ดอกนี้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดูงามเลยจ้ะ ดอก โอ้ย คุณน่ะ <laughs> สุดยอดได้จ้ะ ตูมบักงามเลย โอ้ยสนิทก็จักเป็นหยังกินเนี่ยเนาะ อุ้ยเสียงรถมา เบิ่งดอกนี่สุดยอดของพ่อแม่พี่น้อง พาดพุ่นค่ะ แดงแป๊ดอีกแล้ว ดอกก็งามงามพี่น้อง ดอกนี้ก็งามคือกันเนาะ งามๆเลย ยังเหลือเพิ่นอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ยังเหลือเพิ่น อุ้ยนี่ก็แนมเห็นแต่ไกลพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยพี้ดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง พี้ดอกหนึ่ง นี่ตุ่มๆ สองดอกเด้อจ้ะ ตุ่มอยู่นี่ โอ้ย ใส่ราคาเพิ่น นั่น ตัวนี้ก็กำลังผล โอ้ย ดอกใหญ่อยู่เด้อเพิ่นหั่น ขาเหี่ยนเนาะ ตุ่มพอเอาได้อยู่เพิ่นหั่นขาเหี่ยน ขาเหี่ยนคือกันพ่อแม่พี่น้อง ดอก เอ้ย โอ้ย ขาหักกึ่ง ให้เฮ็ดเสื้อ งมไปนี่ล่ะคือเก่าเพิ่นนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ต่อกันไปพุ่นก็มีดอกหนึ่งเด้อจ้ะ เอาดอกนี้ก่อนเนาะ โอ้ย นั่น มีแต่ดอกงามๆเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วนี่ ฮ่มนี่เพิ่นบ่เข้าคือได้หลายดอกค่ะขนาด ฮ่มเข้าฮ่มบ่นะ เห็ดปวกนี่ยังดอกเดียวเนาะ โอ้ คือเพิ่นคือจั่งใด๋เป็นหยัง เห็ดปวกน้ำแกงบ่ น้ำฝนบ่ หาแนมไปแต่พุ่นก็บ่มีเนาะ ดอกมันก็ได้ กินเลย <laughs> อันนี้ถิ่มเนาะ โอ้ แต่อันนี้กินเพิ่น แต่ว่าม่วนนี้ยังงามๆอยู่ เฮ้ย ยังกันน้องสองพ่อแม่พี่น้อง หันมีแต่อันตัวแปลกๆเนาะ จักอีหยังกินเพิ่น ตา ดอกนี้เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้อง คือบานใหญ่อีกแล้วเนาะ เบิ่งเอาเบิ่งเอา รถก็หลายเนาะ ว่าแต่สิบ่มีรถ โอ้ย โอ้ย ตื่น ตื่นลงเบิ่งกือหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ขาก็บ่เห็นนั่น นั่น หาขาบ่เห็น เอ้ย พ่อแม่พี่น้อง แพ็คคู่เลยจ้าตัวนี้ โอ้ย คืองามคักแท้ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง งามงาม คู่หนึ่ง ดอกนี่ เธอตีนเลย <laughs> งามแฮงพ่อแม่พี่น้อง แม่มึงนี่ บิดบิดอยู่หันงาม สีเพิ่นงามเนาะ สวยอีกแล้ว งามเลย บานพ่อแม่พี่น้อง บานใหม่ๆ เนาะ ผุ่นดอกหนึ่ง สุดยอดเลยจ้า มื้อนี้ว่าสิบ่หมานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะหมานคือเก่า โอ้ ดอกนี้ หมานคือเก่าเด้อจ้า ขาหักใหม่ นี่ก็บัง ขาต่ำๆ แพ็คคู่อีกแล้ว ฮะ <laughs> เอ้ย ตัวนี้เพิ่นกินขาเนาะ นี่เพิ่นกินขา <laughs> บานงามๆ บานใหม่ๆ พ่อแม่พี่น้อง ดีกันเนาะ แพ็คคู่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เจ็บม่วนหลายมื้อนี้ มาคนเดียวก็ม่วนอยู่ผู้เดียวเนาะ โอ้ย ดึงยากหลาย หวานอยู่ผู้เดียวเด้อ คันว่ากับพ่อบ้านแฮงสิคักเลยมื้อนี้ หาอยู่ผู้เดียวกะหาสะแหน่เนาะจ้ะ เอ้ย ม่วนหลายพ่อแม่พี่น้อง แดงขับถีบอยู่ เอ้ย พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอา หาไปหามา มาคักมาจังแท้บัด คือจังแท้ พุ้นน่ะ ปานปลูกไว้เลี้ยนหลาบสาบอยู่พี้กะ เบิ่งเอา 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 สามดอก สามดอก อยู่นี่ก็สามดอก พ่อแม่พี่น้องนี่ นี่ก็สาม ผุ้นแนมไปทางผุ้นก็มีอีก เอ้ย โอ้ย ม่วนหลาย ม่วนหลาย พ่อแม่พี่น้อง ม่วนอยู่ผู้เดียวเด้อ มื้อนี้พ่อแม่นะนี่ นี่ก็สามดอก สามดอก แนมไปทางผุ้นอีก เห็นอีกดอกหนึ่ง พ่อแม่พี่น้อง ตุ้มๆ โอ้ย ฮ่มนี่มาจังแท้เอ้ย เต็มตาแท้แม่นะมื้อนี้ เต็มตาแท้พี่ ดอกหนึ่ง เอ้ย โอ้ย อลังการเลยพ่อแม่พี่น้อง ฮ่มนี่ เบ้ย เกือบเป็น 10 เนาะ ตาเฮาก็เกือบเต็มแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย สุดยอดเลย มาผู้เดียว เห็นแบบนี้ก็ โอ้ย คัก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  มาสวยๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาสวยๆ จะดอกใหญ่ๆ พ่อแม่พี่น้อง อีดอกนี่มาปวดมาผมเสีย ใหญ่แฮง โอ้ย ออกบ่ได้ก็ได้หรอกเนาะ เพิ่นเจียงอยู่เด้ เอ๊ะ หมานแฮงพ่อแม่พี่น้อง เออ โอ้ย จังได๋จังหมานคักแท้มื้อนี้ ออกบ้านถืกยามบ่ 2 โมงเช้า ออกบ้านถืกยาม 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา <laughs> โอ้ย เต็มแล้วพ่อแม่พี่น้อง เต็มแล้ว เต็มแล้วจ้า เอ้ย เต็มแล้วจ้า พกไว้นะ เอ้ย เอ้ย เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ดอกตุ่มๆ งามๆ มองแฮงพ่อแม่พี่น้องมานี่ โอ้ โอ้ย ดอกนี่ก็บานอีก บานใหม่ๆดอกมันใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เป็นมวนคักอุ้ย โอ้ยโอ้ยขา เฮ้ย โอ้ย <laughs> มาแน่งพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยโผดโผบกโม่บกแตง เต็มตาจุ่มบุ่ม สิไปต่อทุกพ่อซ้ำนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องคือหล่นตาแท้เนาะ หรือสิลาพี่ลาน้องซ้ำนี่บ่สิเมื่อซะบ่ พี่หลายคักแท้ เอ้าลาพี่ลาน้องก็ลาตัวเนาะ บ่หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องหาเฮ็ดมื้อนี้ เฮ้ย ดอกตูมดอกบาน เต็มตาเลยจนพูนตา สิรัดออกเมื่อทางไหนเนาะ <laughs> เอ้ยหมานคักหมานคักจ้ะ หากินหาอยากหมานเด้อจ้ะของไผของมันเนาะมาสวย กะสร้างเด้อบัดสิหมานเนาะ ห่มเขาห่มบ่เขาห่มเพิ่นเห็นห่มเพิ่นบ่เห็น ผู้ใด โหจักห่มก็ลองมาเบิ่งเด้อจ้ะคิดว่ากำลังออกเพราะว่าไปโซนหนึ่งนั่น กะ เพิ่นเคลียร์หลายเนาะโซนนี่เพิ่นก็บ่มาแล้วแต่โซนเพิ่นไปเพิ่นมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามแม่นาเด้อจ้ะ สิได้พ้อกับคลิปใหม่ๆของเฮาว่ามื้อหน้ามื้อในแม่นะสิพาไปพี่พาน้องไปหาหยังเนาะจ้ะ ขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กันเนาะจ้ะ แม่นะบ่มีหยังสิขอบคุณแทนคุณพ่อแม่พี่น้อง ขออวยพรให้พ่อพี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องซ้ำนี่เนาะจ้ะขอคอมเมนต์มาใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าดีใจแห้งเว้าก็บ่ถือพ่อแม่พี่น้อง